สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆวันนี้ปิ่นมุก จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูดอกบอนสี กับวิธีการสังเกตนะคะว่า บอนสีเราใกล้จะออกดอกหรือยัง อ่าปิ่นมุกนะคะ มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการดู นี่ดอกนี้ อ่าน่าจะใกล้ได้ผสมแล้วนะคะ ดอกนี้ กระเปาะเขาเริ่มแบบ ใหญ่ขึ้นตรงนี้ใกล้จะบานแล้ว นี่นะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ อันนี้ดอกเขาก็มาแล้ว ใบตรงกลางเขาเนี่ยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ใบตรงกลางเขาจะเล็กลง นี่ดูเห็นไหมคะ ใบตรงกลางเขาจะเล็กลงสั้นลงนะคะ อันนี้ยอดมงกุฎด่าง ยอดมงกุฎด่าง ใบตรงกลางเขาก็สั้นลงนะคะ เห็นไหมคะนี่ ถ้าดูเพื่อนๆจากที่ยาวๆ ตรงกลางเขาจะเริ่มสั้นลงแล้วสักพัก นี่นะคะ อันนี้คือดอกของยอดมงกุฎด่างเป็นสีเหลืองอร่ามเลยนะคะ ใบตรงกลางเขาจะสั้นลงเสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาจะออกดอกนะคะ ต้นนี้ก็เช่นกันนี่ จากที่เพื่อนๆใบสูงปกตินะคะ สักพักก็จะมีใบตัวนี้ออกมา เห็นไหมคะ จะสั้นลงครึ่งหนึ่งเลยของใบอื่นนี่ แล้วสักพักดอก ดอกนี้เขาก็จะมา นี่ดอกนี้เขาก็จะมาพร้อมใบใหม่หรือว่า ใบซ้อนเขานั่นเองนะคะ นี่วิธีการดูนะคะก็ง่ายๆ ใบใหม่มาจะเริ่มสั้นลงนะคะ ใบใหม่มาจะเริ่มสั้นลงจากนั้นดอกบอนสีก็จะออกมา หลายๆท่านอาจจะ บอกว่าอ่าใบใหม่ก็ออกมาสั้นลงแต่ทำไมดอกไม่มีนะคะบางทีเราก็ต้องใช้ฮอร์โมนร่วมด้วยนะคะ อันนี้ใช้ฮอร์โมนผสม แต่ถ้าเกิดเขาจะออกดอกใบเขาก็จะสั้นลงแบบนี้นะคะเห็นไหมคะครึ่งหนึ่งเลย นี่ให้เพื่อนๆดู นี่ใบเขาจะสั้นลงครึ่งหนึ่งนะคะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะให้เพื่อนๆดูแล้วก็สังเกตนะคะว่าตอนไหนบอนสีจะออกดอก เพื่อเอาไปสังเกตของ เพื่อนๆเองนะคะนี่ของปิ่นมุกก็อันนี้คือดอกมาแล้วนะคะเนี่ย มาห้าต้นที่จริงออกเยอะอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้ยกมาเพราะว่าเขาต้นใหญ่นะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ